ฉีดยังไง เวลาไหน ให้มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุด ให้มันคุ้มค่ากับเงินที่เราซื้อยามาเนี่ย ซึ่งราคามันก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยๆ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องสารกำจัดเชื้อรา ใช้เวลาไหน ฉีดช่วงไหน มันถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ และวิธีการใช้ใช้ยังไง เอ๊ะทำไมเชื้อรามันไม่ตาย โรคมันไม่หายนะครับ คุยกันเรื่องนี้ เวลาในการฉีดเนี่ย ซึ่งก็มีพี่น้องในหลายท่าน ก็สอบถามกันเข้ามาว่าช่วงไหนดีบ่าวต้นนะครับ ไปถามบางคนบางท่านก็บอกว่าไม่รู้แหละช่วงไหนผมว่าง ผมก็ฉีดช่วงนั้นนะครับ บางท่านก็บอกว่ามันช่วงไหนก็ได้ ขอให้ฉีดโดนใบพืช มันได้ทั้งนั้นนะครับเอาที่ว่ามาเนี่ยมันก็ใช่นะครับ แต่ผมจะมาคุยกันว่า ฉีดยังไง เวลาไหน ให้มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุด ให้มันคุ้มค่ากับเงินที่เราซื้อยามาเนี่ย ซึ่งราคามันก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยๆนะครับ ให้มันคุ้มค่าเงินนะ แล้วโรคไอเชื้อราเนี่ย มันก็ตายด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าฉีดเวลาไหนก็ได้ ยังไงก็ได้ บางครั้งมันสิ้นเปลืองด้วยเปล่าประโยชน์นะครับ เวลาที่เหมาะสมในการฉีดนะครับ ฉีดแล้วโรคหายเชื้อราตายนะครับ คือช่วงเย็นครับ ช่วงเย็นเนี่ยมันจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดกับการใช้ยาเชื้อรานะครับ รองลงมาถ้าเราไม่ว่างช่วงเย็นนะครับ ก็เป็นช่วงเช้านะครับ เช้าก็เช้าก่อนแดดแรงเหมือนกันนะครับ มันก็ยังได้ผลอยู่ แต่ถ้าแดดจัดแดดร้อนแดดแรงลมแรง ฟ้าครึ้มฟ้ามืดฟ้าเปิดฟ้าฝนเนี่ยไม่ต้องฉีดครับ เปล่าประโยชน์นะครับ สิ้นเปลือง นอกจากมันไม่หายนะครับ เชื้อราไม่ตาย ยังจะเปล่าประโยชน์ สูญเงินเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พี่น้องหาเวลานะครับ หาเวลาฉีดตอนเย็นให้มันได้นะฉีดตอนเย็นหรือตอนพลบค่ำเนี่ยนะครับ ยาเชื้อรา เขาก็จะทำหน้าที่ของเขา ไม่ว่าจะเป็นแบบเคมีหรือแบบชีวพันธุ์นะครับ โดยเฉพาะแบบชีวพันธุ์เนี่ยตัวนี้ต้องเจาะจงเลยนะครับ ชีวพันธุ์เนี่ยฉีดตอนเย็นอย่างเดียวนะครับ ช่วงอื่นอย่าไปฉีดนะครับ เพราะชีวพันธุ์หรือว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันจะมีเชื้อนะครับ เชื้อไตรโคเดอร์มา เป็นสิ่งมีชีวิต ถ้าไปฉีดช่วงเช้าช่วงกลางวันไม่ได้ผลแน่นอนครับ ไอ้เจ้าเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันจะตายมันถูกแสงแดดนะครับ ชีวภัณฑ์เนี่ยเน้นเลยมันเป็นช่วงเย็นหรือช่วงพลบค่ำนะครับ แต่ถ้าเป็นสารเคมียาเชื้อราแบบเคมีนะครับ ช่วงเย็นเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากที่สุด แต่ถ้าไม่ว่างช่วงเย็นช่วงเช้านะครับ รองลงมาคือช่วงเช้านะครับ ก่อนแดดแรงเนี่ยก็พอได้นะครับ ไม่ว่าจะป้องกันหรือรักษาหรือกำจัดเชื้อรานะครับ ให้เลือกใช้เวลานี้ครับพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดว่าในสวนของท่านเนี่ยพืชของเรา มันเป็นขั้นรุนแรงนะครับ ถ้ามันเป็นขั้นรุนแรงนะครับ ให้พี่น้องฉีดถี่นะครับ อาจจะ4วันครั้งนะ4วันครั้ง ตัวยาเราเคยใช้สลับนะครับ หรือใช้ตัวเดียวให้พี่น้องเพิ่มเป็น2ตัวครับ ไปซื้อมาอีกตัวหนึ่งถ้าเราใช้แมนโคเซปอยู่ ไปเอาเมทาเล็กซิลมานะครับ อีกตัวหนึ่ง เอามาผสมกันเลยครับ ผสมยังไง ผสมอย่างละ2ช้อน3ช้อน เป้20ลิตร อย่าเกิน3ช้อนนะครับ ผสมเลยครับ2ตัวนี้ แบ่งกันคนละครึ่ง อย่างละช้อนครึ่ง อย่างละช้อนครึ่งนะครับ ผสม2ตัว คนให้เข้ากันเนี่ย ฉีดพ่นสัก4วันครั้งนะครับ ติดต่อกัน3ครั้งนะ ติดต่อกัน3ครั้งนะครับ ถัดจากนั้นก็เป็น7วันครั้งนะครับ พี่น้องไปลองดูนะครับบ่าวต้นดูได้ไง ก็ผมใช้นะครับ ก็ผมใช้ในพืชของผม ผมทำแบบนี้นะครับ ในกรณีที่มันรุนแรงนะครับ ใช้ตัวเดียวสลับตัวยาก็เอาไม่อยู่ ผมก็มาใช้วิธีนี้ด้วยการบวกยานะครับ3ช้อนแกงเนี่ย2ตัวนะครับ แบ่งอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งแมนโคเซปครึ่งหนึ่งเมทาเล็กซิลครึ่งหนึ่งรวมเป็น3ช้อนโต๊ะ3ช้อนแกงนะครับ คือผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ พี่น้องจะใช้ยาตัวไหนก็ได้นะครับ เป็นยาเชื้อราเนี่ย แต่ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าให้ใช้แบบนี้นะครับ แล้วลองดูครับ4วันครั้ง3ครั้งนะครับ ถัดจากนั้นไปเป็น7วันครั้งนะครับ นี่คือการใช้ยาเชื้อราในการกำจัดโรคให้มันได้ผลมากที่สุดนะครับ แต่ถ้าเป็นการป้องกันฉีดเพื่อป้องกันพืชของเรามันยังไม่เป็น แต่เราป้องกันไว้ เราก็ใช้ตามฉลากที่เขากำหนดมานะครับ จะเป็นของใครยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ ฉีดตามนั้นครับ ตามฉลากที่เขากำหนดมา ป้องกันนะครับ แต่ถ้ามันเป็นแล้ว ตามที่ผมว่าไปนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ แล้วพี่น้องลองดูว่ามันจะได้ผลไหมนะครับ แต่ผมใช้เนี่ยมันได้ผลนะครับ สิ่งที่ผมนำมาเสนอนำมาเล่าต่อนะครับ บอกให้กับพี่น้องเราชาวเกษตรกรทุกท่านเนี่ย คือสิ่งที่ผมใช้ สิ่งที่ผมลองนะครับทำดูฉีดให้กับพืชตัวเอง แล้วก็แนะนำพี่น้องชาวสวนเหมือนกันเอาไปทำดู เอาไปลองดู มันได้ผลนะครับ แล้วก็จึงได้นำมาแชร์มาพูดมาบอกให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ ได้นำไปปฏิบัติไปลองดูว่ามันได้ผลเหมือนกันกับที่ผมทำดูไหมนะครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเดอะซีรีย์หรือบ่าวต้นเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เวลาที่เหมาะสมในการฉีดนะครับ ฉีดแล้วโรคหายเชื้อราตายนะครับ คือช่วงเย็นครับ ช่วงเย็นเนี่ยมันจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดกับการใช้ยาเชื้อรานะครับ รองลงมาถ้าเราไม่ว่างช่วงเย็นนะครับ ก็เป็นช่วงเช้านะครับ เช้าก็เช้าก่อนแดดแรงเหมือนกันนะครับ มันก็ยังได้ผลอยู่ แต่ถ้าแดดจัดแดดร้อนแดดแรงลมแรง ฟ้าครึ้มฟ้ามืดฟ้าเปิดฟ้าฝนเนี่ยไม่ต้องฉีดครับ เปล่าประโยชน์นะครับ สิ้นเปลือง นอกจากมันไม่หายนะครับ เชื้อราไม่ตาย ยังจะเปล่าประโยชน์สูญเงินเปล่านะครับ